ขณะเดียวกัน ผลกระทบกับเรื่องนี้ อย่างเว็บไซต์ South China Morning Post เขารายงานว่านักท่องเที่ยวจีน ที่เคยวางแผนจะมาเที่ยวประเทศไทยช่วงตรุษจีน
เขาวิตกกังวลเรื่องความปลอดภัยจากกรณีของซิงซิงหรือว่าหวังซิงเนี่ยค่ะเขาพาดหัวข่าวว่าชาวจีนยกเลิกการท่องเที่ยวมาไทยเพราะข่าวการลักพาตัวดาราชายหวังซิงทำให้เกิดความหวาดกลัวเรื่องความปลอดภัย
แล้วก็ยังรายงานต่อไปอีก
ว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากตั้งคำถามมากมายทางออนไลน์อย่างเช่นว่าเชียงใหม่ปลอดภัยไหมหรือฉันจะโน้มน้าวบริษัททัวร์ให้คืนเงินได้ยังไงถ้าฉันยกเลิกการเดินทาง
ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ เข้าใจว่าเป็นผลจากทางกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศไทยออกมาบอกว่าคาดการนักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวจีน ที่จะเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยช่วงตรุษจีน จะลดลง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สมาคมไทยบริการท่องเที่ยวนะคะที่เป็นคนคาด
เมื่อวานนี้หุ้นสายการบินกับกลุ่มโรงแรมปรับตัวลดลงเลย
ลดลงเยอะเลยอะค่ะจากการคาดการณ์ที่ว่านี้
ซึ่งบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยก็ระบุนี่แหละเป็นผลมาจากการคาดการณ์ที่ว่านี้
นักท่องเที่ยวจีนอาจจะลดลง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าดูค่าเฉลี่ยนะคะตรุษจีนปีที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาสัปดาห์ละประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าคนถ้าลดลง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน คนต่อสัปดาห์หรือหายไปประมาณ สามหมื่นหกพัน คนต่อสัปดาห์ก็อาจจะทำให้คาดการณ์นักท่องเที่ยวจีนทั้งปีหกแปดไปไม่ถึงเป้าที่แปดล้านคนค่ะ
ขณะที่นายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือแอตตาคุณสิทธิวัฒน์ชีวรัตนพรระบุ ขณะนี้เนี่ยโลกออนไลน์จีน
เต็มไปด้วยคลิปเกี่ยวกับการหายตัวไปของดาราและคลิปตั้งคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัยในการเดินทางไปไทย
วันนี้
ลำพังจะให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพูดก็เอาไม่อยู่แล้วนะนายกหรือหน่วยงานด้านความมั่นคงควรจะออกมาพูดออกมาสื่อสารให้ชัดว่าไทยเป็นเพียงแค่ทางผ่านไม่ได้เป็นที่ตั้งฐานของแก๊งมิจฉาชีพรวมไปถึงมาตรการป้องกันก็ควรจะเป็นรูปธรรมชัดเจนสร้างความเชื่อมั่นไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวชาวจีนแต่นักท่องเที่ยวจากชาติอื่นๆโดยเฉพาะกลุ่มเอเชียตะวันออกที่มักจะอ่อนไหวกับประเด็นความปลอดภัย
ขณะที่ตัวท่านนายกแพทองธารเมื่อวานนี้พูดถึงประเด็นนี้ ว่า สองสาม ปีที่ผ่านมา มันมีปั่นกระแสข่าวในกลุ่มคนจีนว่าการมาท่องเที่ยวไทยมีอันตราย ซึ่งไม่จริง ก็ได้กำชับให้ดี อี ไปตรวจสอบและคอยมอนิเตอร์ เพื่อจะย้ำว่าประเทศไทยยังปลอดภัย
อันนี้เนี่ยจริงๆมันมีตั้งแต่ สองสามปีมานี้นะคะจะมีกระแสในเรื่องของการปั่นในเรื่องของการ ในกลุ่มของคนจีนว่าการมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยอันตรายอย่างนั้นอย่างนี้มีมีข้อที่เป็นข้อที่ เป็นเรื่องที่ไม่จริงเยอะนะคะซึ่งทีนี้กำชับดีไปแล้วว่าถ้ามีเนื้อหาแบบนี้ที่ไม่ใช่ความจริงแบบนี้ต้องคอยมอนิเตอร์เลยนะคะเพราะว่ามันทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียนะคะแต่อย่างล่าสุดอย่างที่ดาราจีนเนี่ยเขาก็ออกมาพูดแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลเขาก็ช่วยเต็มที่เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่จริงๆแล้วก็ส่วนใหญ่มันก็คือเป็นเรื่องของข่าวลือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจริงอะแล้วก็ถูกปล่อยข่าวในเรื่องนี้มาสักพักแล้วเพื่อเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องขอพี่น้องประชาชนด้วยกันช่วยกันร่วมมือนะคะว่าเรามี connection กับประเทศจีนยังไงมีเพื่อนเป็นคนจีนก็ต้องช่วยกันสื่อสารด้วยอันนี้รัฐบาลก็ดูเรื่องนี้อยู่ค่ะจริงๆไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้
อ่ะนี่แหละฮะ คือ ประเด็นนักท่องเที่ยวเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการ นักท่องเที่ยวจีน ซึ่ง สำคัญมากกับเศรษฐกิจปากท้องนะแต่ขณะเดียวกัน
ค่ะ
ไอ้ที่เราไม่ต้องการหรือถึงจะไม่อยากให้มาเขามานั่นก็คือประเด็นเกี่ยวกับกรณีที่เข้ามาทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย อันนี้ต้องแยกแยะหน่อยท่านผู้ชม ทางการสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวหรือโรงแรมเขายังบอกเลย มันมีความอ่อนไหวนะถ้าเกิดมีท่าทีของฝั่งไทยที่ไปใช้คำว่าจีนเทามาก
ใช่ ท่านบอกอยากให้ระมัดระวังทุกฝ่ายในการใช้คำว่าจีนเทา
อืม